มีอะไรจะบอกทุกๆคนว่า คลิปนี้อาจจะเป็น EP สุดท้ายของเรา เพราะว่าเล่นนอกรอบมานี่3รอบแล้วต้อง บอกเลยว่า ระบบใหม่ทำเอาแบบจุก จุกแบบ ฉันจะประคอง ชีวิตอาชีพนี้ไปได้อีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าจาก EP ก่อนที่ มี dealer ของเราติดคุกแล้วไม่ยอมไป ประกันตัวมัน ปรากฏว่า มันมีผลเสียด้วย คือ ถ้าเราไม่ยอมไปประกันตัวมันสักทีนะ ผลที่ตามมาคือ ตำรวจจะสาวถึงตัวเราได้ ดังนั้นให้เรารีบไปประกันตัวมันถ้าเกิดเรามีโอกาส แล้วประเด็นคือพยายามเล่นมา หลายครั้งแล้วแต่ โดนตำรวจจับบ้าง โห ยึดเฮโรอีนไป10กว่ากรัม เจ็บใจ นี่โดนยึดแบบ แต่ก่อนนะมันจะยึดแค่ยา กระเป๋า สเปรย์เงินยังอยู่ หรือแม้แต่กิ๊บหนีบผมก็ยังอยู่ แต่ตอนนี้คือ โอ้ย ถ้าโดนจับในขณะที่เรามียาในกระเป๋าเพิ่งรู้ ว่าเขาเปลี่ยนใหม่ ให้ยึดไปทั้งกระเป๋าและทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายก็คือ ออกมาอีกทีมีแค่ตัวและเสื้อผ้าแค่นั้นเลย ไม่เหลืออะไรให้เลย แล้วเป็นอะไรที่แบบ อ้าว ตายแล้ว แล้วไหนจะ รายได้เราตอนนี้ไม่มีเลย เพราะว่า ลูกค้าไม่ยอมซื้ออะไรกับเราเลย เพราะเราขายแต่เฮโรอีนอย่างเดียว เขาต้องการอย่างอื่นหลายๆอย่าง คือเหมือน ระบบเกมเขาต้องการให้เรา วนซื้อหลายๆอย่าง ไม่สามารถ ใช้วิธีการเล่นแบบเก่าที่อัด ขายแบบเดียวไปตลอดทั้งเกมได้ มันทำให้ไม่มีคนซื้อของเราแล้วเนี่ย เล่นมาจะชั่วโมงแล้ว ไม่มีใครสั่งมาเลย แล้วเงินก็เหลือติดตัวแค่66แล้ว สเปรย์เหลือ3ครั้งสุดท้าย ต้องมาไล่ฉีดพื้นที่สีแดงให้เขียวให้หมด แล้วก็ มีเงินในบัญชีเหลือ600กว่าบาทนะโดนหักไปเหลือ500ละ เพราะว่าโดนจับติดคุก คือตำรวจมันช็อตตรงหน้าประตูบ้านเลย คืออีกแค่1ก้าวเท่านั้นก็เดินเข้ามาในบ้านแล้ว ตำรวจมันช็อตตูด เยี่ยมมาก ตอนนั้นไม่ได้อัด ตำรวจช็อตตูดคือตายอยู่ตรงแบบ ประตูบ้านตัวเองเลย ไม่ใช่หน้าประตูบ้านด้วยนะ ตรงกลางประตูบ้านที่แบบ ขาข้างนึงในบ้าน ขาข้างนึงนอกบ้าน ประมาณนั้น แล้วก็ โอ้ ไอภาระก็ติดคุกอีกแล้ว พี่ดอกเห็ดเราติดคุก แต่พี่ดอกเห็ดดิโทษหนักกว่าตรงที่ไม่สามารถประกันตัวได้ จะรีบเข้าไปประกันตัว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสาวถึง เพราะว่าตอนเล่น ยังพูดไม่จบ ตอนเล่นนอกรอบอะ ที่รู้ว่ามันจะสาวถึงตัวเรา เพราะว่าอยู่ๆกลับมาที่บ้าน อะไรวะ ทำไมมันนับเวลาถอยหลังวะ แล้วก็กดเซฟเกมก็ไม่ได้ กดเปิดคอมก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเวลาก็นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆ แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้ บ้านล็อกเองอัตโนมัติ โดนล็อกอยู่ในนั้น จากนั้นก็ฟ้าผ่าเปี้ยงละ ตาย game over พร้อมขึ้นข้อความว่าคุณถูกจับแล้ว แล้วก็อึ้งไปเลย เมื่อวานอึ้ง แล้วก็ โหลดเกมใหม่ก็ย้อนกลับมาไกลมาก ตั้งแต่ที่เพิ่ง ปิดคลิปไปก็เลย คิดหนักอยู่ ลองเล่นหลายรอบแล้ว ก็รู้สึกว่า มีแนวโน้มว่าจะโดนจับอีกรอบนึง เพราะว่าตอนนี้เริ่มมา patch เดิม เริ่มมาพอร์ตเดิมแล้ว รอบที่ game over ก็คือ dealer เราเนี่ยโดนจับเข้าคุกคนที่2 แล้วเราก็ไม่ยอมไปประกันตัวเขาปล่อยเขา จนกระทั่งอยู่ๆก็มี ตัวเลขนับถอยหลังมา แล้วบังคับ game over ทันทีไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ตอนเนี้ย dealer ติดคุกละ คนที่2ติดคุกละ เริ่มวน loop ละ ถ้าสามารถกู้สถานการณ์ได้ก็จะไปต่อได้ แต่ถ้ากู้ไม่ได้ game over ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน คือท้อเลยเกมนี้ เอาไว้แบบมีโอกาสค่อยมาเล่นใหม่ ถ้าเกิด ไม่ได้จริง เพราะว่าช่วงนี้เริ่มติดงานแล้วด้วยสิ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำเกมอีกอย่างนึง แล้วก็ ค้นเจอสร้อยทองได้แหละ จะบอกให้ มันไม่ได้มีแค่นาฬิกาโรเล็ก มันมีสร้อยทองด้วย แต่ เหมือนจะอยู่ใน save เก่าที่ game over ไป ดูจะหายากอะ เสียดายจัง เหมือนจะขายได้200หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันจะอยู่ในถังขยะที่มีขยะเยอะๆอะ ทำไมนี้มีแต่ขยะ ถังขยะก็คือขยะ ตอนนี้สถานะเรานี้คือ <laughs> สถานะเราเริ่มครึ่งหลอดแล้ว แสดงว่าถ้าหลอดนี้เต็มเมื่อไหร่ก็คือจบสินะ เขาบอกว่า มัน ช่วง3วันที่ผ่านมาเนี่ย เราถูกจับกุมมา ซึ่งทำให้ตำรวจเนี่ยจะจับตามองการกระทำของเราเป็นพิเศษนั่นเอง แล้วก็ ให้ทำงานช่วงกลางคืนแทนได้ไหม จะช่วยลด ไอ้พวกเนี้ยได้อีก 50% ก็คือ ไม่ให้เรารับงานตอนเช้า ให้เรารับงานตอนกลางคืนแทน แล้วก็เหมือนจะเพิ่มโอกาสให้ตำรวจน่ะเรียกตรวจเราบ่อยขึ้น ไม่น่าแหละโดนตรวจบ่อยเหลือเกิน เราติดสถานะเป็น ผู้ต้องหาที่เคยทำคดีขนยา <laughs> แต่พอโดนจับได้ตอนมียาติดกระเป๋านะ จบเลยครึ่งหลอดแล้ว ตอนนั้นที่เกมโอเวอร์ก็ลืมเปิดเช็ค เครียดเครียดเครียด เอ้ย เครียดเครียดเครียด เอ๊ะ หรือว่าเหลือ2 point นี่ก็โล ก็จะเอาอันนี้ไว้ก่อนนี้ แต่เดี๋ยวก็จะอัพละ ถ้าอัพละอาจจะมาอัพอย่างอื่นได้ ไอตัวนี้จะช่วยให้เราแบบเป็นนักมายากลที่ดี ทำให้แบบ เอ๊ะ เนียนๆหลบยาสัก 2-3 กรัมจากมือตำรวจได้ระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจเรา แต่ก็โอกาสแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็นี่เพิ่งส่งยาล็อตที่2 เขาบอกว่าเขาจะปลดล็อกภารกิจใหม่ให้ถ้าเรา สามารถส่งโคเคนให้แก๊งมาเฟีย แล้วทำให้แก๊งมาเฟียเนี่ย ประทับใจในตัวเรา ก็คือค่าความน่าเชื่อถือ 500 นั่นแหละนะ เขาถึงจะปลดล็อกเนื้อหาใหม่เข้ามาให้เรา ซึ่งค่าความเชื่อถือต้องกลับไปดูในคอมฮะ เดี๋ยวจะย้ายไปเล่นใน Police Simulator ละ เปลี่ยนฝั่งอยู่บ้าง เนี่ย โดนช็อตตรงนี้เลย เปิดประตูเข้าไปยิงฟึบแล้วก็อื้อตายตรงนี้เลย โอ้โห ตำรวจเร็วจริงๆเลย เซ็ง เฮ้ย ไหนดูสิ นี่ อยู่ได้แค่ตรงนี้เอง ที่ฉีดได้ถึงแค่นี้ ตำรวจมันดักไปไม่ได้เลย ตำรวจที่อยู่ใกล้เรามาก เนี่ย พี่ดอกเห็ด ติดคุกอีก1วันไม่สามารถประกันตัวได้ หวังว่าคงจะไม่ไปบอกอะไรเขานะ อีพี่ดอกเห็ด เองจะเป็นไส้ศึกหรือเปล่า 5คนเองอ่ะ ยังไงก็ต้องเอาไปก่อนตอนนี้ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไปซื้อโคเคนไปส่งให้ พี่เขาแล้ว แต่เรายังมี กัญชาที่เราเพิ่ง อบไว้นี่นะ ใช่ มีตั้ง400กว่ากรัมน่ะ เอาไปขายให้ 475นี่คือ 4ต้นนะ ก็ตกต้นละ120อ่ะ ประมาณต้นหนึ่งได้120กรัม แพ็กเกจมาด้วยแล้วกัน มี400แพ็คมา ก็ขายให้หมดเลย ตอนนี้จน จน ตอนนี้มันจนมากๆเลย 1,600เหรอ ได้1,600เองเหรอ โอ้มันคิดเรากำละแค่4ดอลเองเหรอเนี่ย ไหนบอก7วะ หรือว่าดูผิดเนี่ย ก็1,600ก็1,600เอาก็เอา ไหนตัง เอ๊ะ หรือมันจะโอนให้วะ ไม่ได้อ่านเมื่อกี้ มันให้ตังทางไหนก็ไม่รู้ แต่1,600ต้องได้นะเฮ้ย เฮรีน2กรัม
What's that noise? Hey, you, wait! He's getting away! Search the area. We gotta find him. We can't let him gone. We'll catch him later.
คู่เองหายไปไหนอีกตัวหนึ่ง ไม่ทันแน่เลยอะ มันอ้อมไปไหน มันยอมอ้อมอยู่รอบตึกนี้นะ เฮ้ย รถวางยาอีกแล้ว แหม พอตำรวจเรียกปุ๊บนี่ อิฉันไม่รู้จักนะ เดี๋ยวไม่คุยด้วยเลยเมื่อกี้10กรัมด้วย เงินนี่ไม่ค่อยมีอยู่ เอาไปดีไหม ไหนๆก็เสี่ยงโดนจับก็เอาไปก่อนสักอันหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ใช้
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty.
เกิดอะไรขึ้น
I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it.
ดับไฟแล้วยังไง
It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim. Yeah. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
ตำรวจไล่มาชัดเราทันทีเลย แล้วเราจะจับเข้าคุกอีกรอบ ดีไม่ดีจะได้แก๊งไอ้ยากุซ่ามาเพิ่มอีกส่งเมด ก็สามารถรับสองแก๊งพร้อมกันได้นะ
<laughs>
โอ้ เสียงอะไร สวยแล้ว มาอีกแล้ว นี่ไงมันล็อก ทำไงอ่ะ อ๋อหนีทางหน้าต่าง กดยังไง พี่กด F แล้วไม่ติด ลงท่อแล้ว ไม่รู้อะ ลงท่อไปก่อน เออ อ๋อ ออกข้างหน้าต่าง อู้
What the hell, man? Oh, we gotta go. Fuck, fuck, move, move, leave all that shit.
เฮ้ย อุ๊ยมันต้องเอายาที่เราสต็อกไปหมดแน่เลยอะ ทำไมเพลงไม่หาย
2 hours later.
ออกไปจะตายไหมอะ หรือว่ามันค้าง ภาพมันค้างเหรอ เสียงมันค้างเหรอ ดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะ ตำรวจก็เดินปกตินะ เสียงซาวมันค้างหรือเปล่า นี่ไง ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวลองกอสิ ซาวมันค้างหรือเปล่า เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่ดู ตามันค้างจริงด้วย เขาบอกว่าตำรวจสงสัยเราอีกแล้วเหรอ ตอนกลางวันเราต้องไม่เคลื่อนไหวอะนะ งั้นเราจะกลับไปบ้านได้แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยขายของกลางคืน โอเค เมื่อกี้มันค้าง เสียงมันค้าง โดนจับอีกแล้ว คงจะแบบ เฮ้ย จับตัวหัวหน้ามันไม่ได้ เฮ้ย ล็อก อ้าว บ้านฉันใครมาล็อก
What? What the fuck?